เปิดสนามทำการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีกับสโมสรวิกโตโรนาฮิเมจิลีกญี่ปุ่นปีที่ 2 ของเธอนะครับกับสโมสรนี้ เปิดสนามทำการแข่งขันเจอกันเองระหว่างทัดดาวนึกแจ้ง แล้วก็จะมีของนุกนิกณัฐนิชาใจแสนด้วยกับสโมสร PFU Blue Cat นะครับ วันนี้สโมสรวิกโตโรนาฮิเมจิชัชชุอรเจอกับ PFU Blue Cat ทัดดาวนึกแจ้ง บรรยากาศการแข่งขันก็เต็มที่ไม่มีใครยอมใคร แอดมินก็เก็บความแซ่บๆมาฝากทุกคนกันไปดูกันเลยครับ
スーパーブロック、来た来た来た、ここでスーパーブロック、ナイスブロック。さあ、ここは切り替えていかないと。まだまだ一本あるぞ、ブルーキャッツ。
ก็จะเห็นว่าทั้งบุมบิมแล้วก็แนนนะครับ เต็มที่มากไม่ยอมนะครับ นี่คือสปิริตของนักกีฬานำมาฝากทุกคนกัน เชียร์กันนะครับ เลือกเอาเองนะครับ ว่าจะเชียร์ใคร ส่วนแอดมินก็เชียร์ทั้งคู่ครับผม